สบายดีเนาะสบายดีเนาะมือน,นี้น้ำสมเองจะมาสอนเกี่ยวกับการอาซื้อบัตรแบบระบบใหม่เนาะของแอปวีเพล้านาะอาระบบใหม่ในแมนแอปวีเพล่าจะเชื่อมต่อกับ b c l 1ของเราเลยเนาะวันนี้เรามาเบิ่งกันเลยเนาะขั้นตอนท่นบิ๊เท่ากับตองได้เข้าแอปของเฮาก่อนเนาะเข้าแอปของเฮาก่อนเนาะเข้าแอปแบบาตามรหัสของไพ่มนเนาะแต่ว่าระบบใหม่ในแอปวีเพล่าคับ บีเซียวันแล้วมันจะเชื่อมต่อกันเลยเนาะแต่ว่าสําหรับน้ำสมเองนี่แมนจะเข้าทางระบบเว็บไซต์เนาะเพราะว่าบได้อัปโหลดแอปไว้เนาะถ้าผู้ใดที่ว่าความจําเต็มแมนสามารถเข้าทางเว็บไซต์ได้เนาะนี่วันนี้เข้ามาเบิ่งกันเลยเนาะขั้นตอนทำบิสแมนเข้าจะเข้าบัตรเติมเงินถ้าว่าเป็นระบบเกา่าแมนเติมมุนคัทโท้เนาะระบบใหม,ม่แมนบัตรเติมเงินเข้าไปจําใส่ปับ๊บ อ่าซื้อบัตรเติมเงินซื้อบัตรเติมเงินอ่ามันมี1,000นี่มันเติมอินเทอร์เน็ตเนาะ3,000เติมอินเทอร์เน็ต5,000นี่เติมเงินแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนาะ10,000 15เนห้านอจุดหัวแสนห้านะบัดนี้เฮาจะแจ้งสั่งซื้อ5,000เนาะจำส่กระตาแล้วก็สางการชัมละจำส่ยืนยัน ยืนยันหลักการสำมราพานนี่มันจะมาหนานี้เลยเนาะเพราะว่าแอป์บีเพลากับบีซีของเ้ามันจะเชื่อมต่อเนาะวันนี้เ้ากามาจำต่อไป,ปยืนยันการสำมราสัญญาณอาจสาแน่เนาะอ่อือว่าการสำมรา การซื้อบัตรของเฮาแมนสาเร็จเรียบร้อยเนาะสําเร็จเรียบร้อยบัดนี้เขาไปกับกับหนาเกาขึ้นเนาะนี่กับขึ้นเขาไปแอปเปอเรลของหฮาเนาะนี่หลังจากที่ว่าเฮาแจงสั่งซื้อบัตรแล้วเนาะอ่าาแจงสั่งซื้อบัตรแล้วบัดนี้เขามาเบิ่งว่าบัตรที่เฮาแจงสั่งซื้อนี่มันจะไปอยู่ด้านขัวเนาะอ่าว่าบัตรคง่อยแล้วก็จําบัตรคง่อยโหลดป๊าบ จำใส่เนาะเอ็นบอกเขาว่าห้าแจ้งวังวังหนึ่งนี่เนาะเมนหาผ่นกีบจำนวนหนึ่งบาทวันนี้ฮากาจ็จำใส่เติมมุนค่าโทษเติมมุนค่าโทษแล้วก็เอาเบอร์โทรใส่เนาะเอาเบอร์โทรใส่คือเก่าเนาะหาสี่สองสามหนึ่งเจ็ดสี่หก พอตไปเนาะนี่เขากว่าเติมเงินเนาะมาจำเติมเงินตัวโลงแสดงว่าสํำเ็จเนาะเติมเงินสํำเร็จเนาะถ้าผู้ได้ชีวะยังบ่ทันเข้าใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าทักส่วนตัวก็ไดเนาะและเฮาจะแนะนำวิธีสื่อหายนอกแบบระบบไม่และกาง่ายกเกาวสะดวกกเกาวเนาะ รายการฮักซำไรฮักกระสือซำนันเนาะมันจะมีตามระบบของไพ่ของมันเนาะ,ะถ้าเพื่ได้ที่ว่าเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเดี๋ยวนำสมจะมาอัดคลิปไม่ไหมเนาะมาฝากมาตอนเนาะถ้าว่าอะไดบอกเขาใจก็สมัติคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะหรือว่าทักส่วนตัวก็ได้อัดสำหรับคลิปนี้เมนจบเพียงเท่านี้